ครับสวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับหรือช่างตุ้มนะครับ วันนี้ผมประกอบเครื่อง รุ่นแซมแปดพัด โฟร์ อิน วัน นะครับรุ่นพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า อีกหนึ่งตัวจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ผมจะไม่ประกอบวางไว้หน้าร้านทีละเยอะนะครับ ก็จะประมาณเครื่องสองเครื่องนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับ งานประกอบนะครับ ผมประกอบเองนะครับ แล้วก็กว่าจะตั้งสายพานอะไรให้ตรงนะครับ ผมก็จะประกอบเพิ่มอีกนะครับผมตั้งสายพานก่อนนะครับ เครื่องถึงจะได้ทนแล้วก็เงียบนะครับ ทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาฟังเสียงเครื่องเดินกันครับ อันนี้ชุดล้อหน้าผมยังไม่ประกอบนะครับรอแต่งแกนแล้วก็ใส่ชุดล้อหน้านะครับ นะครับถ้าตั้งเครื่องได้นะครับเครื่องจะเดินเรียบอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ก็ ก่อนส่งลูกค้าผมก็จะเทสการสี ก่อนออกจากร้านด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้เครื่องที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาฟังฟังบทกันครับ ครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบเพิ่มนะครับแล้วก็จะ มาเทสระบบการสีอีกทีนะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องรุ่นตัวท็อปของทางร้านนะครับ สีข้าวรอบเดียวนะครับจะบดลำออกมาเลย ในขั้นตอนการสีนะครับ ถ้าเราอยากได้ละเอียดมาก มากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเราก็ใช้ฝั่งบด เครื่องตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมติดตั้งฟรีถึงบ้านนะครับแล้วก็ไปสอนการใช้งาน ให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับการตั้งทุกอย่างมันต้องมันต้องลงตัวหมดนะครับ ก็คือตั้งไล่ตั้งแต่แกนมอเตอร์เลยครับถ้าถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่แกนมอเตอร์ แล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้แกนมอเตอร์ตรง mark ทุกอย่างตรง mark นะครับ มูเล่พวกนี้นะครับ ผมจะทำให้เป็นแนวตรงเลยนะครับ ถ้าเราตั้งไม่ได้นะครับเครื่องก็ทำงานไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็จะ เสียเร็ว ก็ทำงานไม่มีคุณภาพครับถ้าเราตั้งไม่ได้นะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ สามยอดอุดรหรือช่างตุ้มด้วยนะครับ อ๋อมีพี่ๆถามเข้ามานะครับผมคือสามยอดอะไรนะครับ มันมีอยู่สองสามยอดนะครับของผมของผม ขายเครื่องของสามยอดจักรกลการเกษตรนะครับ สามยอดจักรกลการเกษตรนะครับไม่ใช่สามยอดมอเตอร์นะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรธานีด้วยครับสวัสดีครับ